สายเสกทุกคนเป็นนัก action ลูกสายเสกทุกคนเป็นนักลงมือทำเขาไม่ได้มโนแล้วนอนอยู่บนโซฟา สายเสกทุกคนมโนแล้ว action บางอย่างบางประการ กฎข้อนี้มีอยู่ว่า ลงมือทำให้คู่ควร เคลื่อนตัวไปข้างหน้า ด้วยการทำอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรมาฉุดรั้งพลังชีวิตคนอย่างกูได้ เนี่ย มันถึงจะเรียกว่า คู่ควรกับความสำเร็จ ต่อให้คนจะออกไปจากชีวิต ต่อให้จะคนเลิกคบ ต่อให้จะไม่มีใครคบกูเลย ต่อให้จะมีใครดูถูกเหยียดหยามถ่มน้ำลายใส่หน้า กูนี่หนีเลยไม่เอาเลย เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดไปข้างหน้าลูกเดียว สุดท้ายนะลูก วันที่หนูเดินถึงเส้นชัยอ่ะ ขี้ค้านคนเหล่านั้นจะขอกลับมาถามว่าทำได้ไงวะ ดังนั้นทุกวันเนี่ยลูกจะเห็นว่า คนที่เป็นสายเสกหรือคนสำเร็จเนี่ย เขาจะทำอะไรบางอย่างตลอดเวลา เขาจะทำอะไรบางอย่าง อาจจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณ แต่ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณ ของการ action เพียงอย่างเดียว แต่เขาจะไม่อยู่เฉยๆ เคยได้ยินคำนี้ไหม ไม่ใช่คนขยันทุกคนจะรวย แต่คนรวยทุกคนเป็นคนขยัน เขาจะเคลื่อนตัวไปข้างหน้าด้วยการทำอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เขาจะไม่หยุดการลงมือทำ เขาจะไม่หยุดไปต่อ เขาจะไม่ให้อะไรมาฉุดรั้งชีวิตเขาได้ เก็ตไหมลูก?